วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แต่ว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง ตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอย่างนั้น ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใสนั้นว่า ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแคบเราตาหญิงอยู่ซีกซ้ายชายอยู่ซีกขวากรองหัวตาที่มุนตาออกตามช่องตามช่องลมหายใจออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมาย สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับราวตาเข้าไปฐานที่สามตรงกลางไม่ก่อนซ้ายขวาด้านหลังและบนกลางกักพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักที่สาข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีคนละเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปข้างหลัง เลือกตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างกันไปค้างกันไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน พอความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่ไปช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักให้เหลือไม่ล้ำพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายอยู่ฐานที่ ที่สี่เนี่ยว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปฐานที่ห้าปากช่องเพดานที่รับประทาน ปากช่องคอ เหนือเลือกกระเดือกมันกลางกลางปากช่องไทแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปากช่องคอว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก ในข้อซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนกลางข้างพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง แล้วเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดน้ำขวาถัดดินหลังถัดไฟซ้ายถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง แล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางว่าสัมมาระหัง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 เครื่องเครื่อง กลางนั้นเป็นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวง เท่าแก้วตาอยู่กลางนั้น ใจก็อยู่กลางดวงนั้น กลางนั้นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาระหัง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 ที่ที่บริกรรมว่าสัมมาระหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาระหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันนะเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันมันก็มันตับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยหยุดอยู่นั่นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นายว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนคงนี้แหละให้มันได้คงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่นะมันตกลงกันก่อนมันหยุดได้แล้วหรือถ้าหยุดได้แล้วก็เอาแล้วต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุด ทางศาสนาเดินอย่างนี้ตรงส่วนอย่างนี้ ก็จำให้มั่นไปกัน ให้มั่นนะสัมมาระหัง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 สัมมานิ่ง ให้มั่นคงทีเดียวใจเคลื่อน